สวัสดีครับ วันนี้ผมนายธัญโกแซ่เตียว จะพามาชมบ้าน Perfect Masterpiece นะครับ บ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ดทับหนึ่งเจ็ดสาม นะครับ เลียบด่วนรามอินทราเดี๋ยวผมจะพาชมบ้าน ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาไปชมสระว่ายน้ำก่อนนะครับ อันนี้บริเวณสวนนะครับหน้าบ้าน ความเริ่มรื่นเริ่มร่มรื่นมากครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมในบ้านนะครับ นี่ภายในบ้านนะครับ ด้านนี้เป็นห้องรับแขกนะครับ ด้านนี้เป็นครัวนะครับ เป็นครัวบิวที่ครบวงจรมากครับผม เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูชั้นสองนะครับผม อันนี้เป็นบริเวณห้องโถงนะครับ นี่มีอ่างอาบน้ำในตัวนะครับห้องนี้ อันนี้อีกหนึ่งห้องนะครับ อันนี้ผมพาชมดูคร่าวๆนะครับ สนใจติดต่อนายธัญโกแซ่เตียว ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ห้า ศูนย์ ขอบคุณครับ